เออน่าเสีย
อืม
อืม
หนูเฮ็ดเองเด้อล่ะ
ว่า
อืม
โอ้แสดงว่าฝีมือเลยแต่เดี๋ยว
อืม
มาจ้าทุกคนจ๋า มื้อนี้บักมี่สิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาทูใส่ลูกชิ้นจิ๋วเด้อจ้า นี่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า บักมี่ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปเด้อจ้า สิเอาไปให้พ่อบ่าวสองกินนี่จ้าเป็นจั่งใดเป็นืตาแซ่บบ่มาเด้อจ้า
อ ม
มากินขนมจีนกับบักมี่จ้า
ขนมจีนเด้อจ้ะตรงนี้ เอาจักอัน
มาแล้ว
เอากี่บาท
เอายี่สิบบาทไหนเยอะ
เอายี่สิบบาทพอติ
เอ้ย เอาสิบบาทนี่
นี่เด้อจ้ะ พ่อบอกว่าเอายี่สิบบาท
เขาไม่แพงกินกิน
อันนี้ เฮียเกือบบ่ได้พ่อเลยจ้ะ
แต่ละ
เอาอย่างซ้อน
ก้อน
ลืมเลย
เนี่ย
อืม จ้ะ เออ
โอ้
<laughs> คือรอแหละ
แซ่บเลย ที่แล้วผมงอกบริษัทเลย
ให้ยายหยุดแป๊บนึงได้ไหม เสียงออก สวัสดีจ้าทุกคนจ้าอยู่กับบักหมี่อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้บักหมี่เฮ็ดขนมจีนมาสู่พ่อกินเด้อจ้าขนมจีนน้ำยาปลาอืมพ่อกำลังกินเด้อจ้า
อืม พอกำลังกินเนี่ย อื ม
น้ำยาปลาแซ่บๆ อืม นัวแห้งบ่พ่อ บ่นัวได้จั่งใดใส่ผงชูรสผงชูนัว นัวหลายบ่คะ อันนี้ ปลีกล้วยเด้อจ้า ผักเราก็มีส่ำนี้ อืดหลายอยู่เด้อ มาเด้อจ้าทุกคนจ้ามากิน กับบักหมี่จ้า เธอบ่กินติ แซ่บเด้อ อืม นี่เด้อจ้าบักหมี่ก็สิใส่ ผักกะผักกระถินของเราเด้อจ้ะพ่อกินได้บ่ บ่มัก
บ่บ่บ่ มาพูดแล้วมัน
ยำยากแม่นบ่
มันเป็นกับกลัวเลย
มันหลอดรูเด้อจ้าพ่อบอก <laughs> ร้อนแรงค่ะทุกคนค่ะโอ๊ย ร้อนฝนก็บ่ตกจักเทื่อ อันนี้
มันเป็นหกคนเดียวพ่อ
ผักอีตู่ นานตกแท้ มันสิบ่เหงาแดดก่อนติพ่อ ใส่ลงไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวเขาผม
อืมในร่มยังร้อนเลยเด้อ ใส่ผักลงไป อืม
อืม
อืม อืม มันหอมอะไรอ่ะ อื้อหือ ขมแห้ง อืมลมมาก
อืมเป็นเปลือกนะครับ
<laughs> มีลูกโดดนำเด้อพ่อระวังลูกโดดเด้อ เผ็ดแรง
ลงแล้ว จ้าเลยอืม
เอาน้ำอีกบ่
อืม
เอาน้ำมันอีกบ่
เอามาใส่อยู่ในน้ำแข็ง
แซ่บแรง อืม แม่บ่อยู่เด้อจ้ะแม่เพิ่นไปตัดหอมเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็กลับมากินเนาะ อืม นัวแรงเด้อจ้ะ อืม อืม ผักกระถิน อืม
แซ่บปะ
แซ่บแรงจ้ะ ฟ้าวกินก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ช่างเพิ่นหยุดเฮ็ดงานแหมจ้ะ เสียงมันดัง
มีคนเชื่ออีกวะ
ยังจ้ะ พออยู่บ่
ก็ ตามเรื่องอะไรก็เอ้ย
กินกับปลีกล้วยเข้ากันคัก
เดี๋ยวขอหน่อยกัน
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บเลย
อืม รากอ่อน
ไม่ได้
โอ้เขาแห้ง
อืม อ่อนอยู่เดะพ่อ
ขอพักหน่อยได้ปะ
อืม
เขาเห็นลำยาเสพของเขาอยู่
หือ
เขาเห็นลำยาเสพอยู่
อืม
อืม
หนูเฮ็ดเองเด้อล่ะ
ว่า
อืม
โอ้แต่แล้วว่าสีมือเลยแต่เดี๋ยว
นิดหน่อย
แป้ง มันเอาแป้งรอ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 นี่
<sighs> อั่น ทุกคนจ๋า บักมี่สิไปแล้วเด้อจ้า พอดีว่า อั่น มีช่างเพิ่นมาเฮ็ดกำแพงแหมจ้า เฮ็ดหยังกรงลูกกรงเนาะ ให้เพิ่นหยุดให้เกรงใจเพิ่น เดี๋ยวบักมี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า แซ่บบ่บอกเพิ่นเด้อแซ่บบ่
เออ โอ้แซ่บดี มื้อหลังมา <laughs> กินเลย
สิมาเฮ็ดให้กินทุกมื้อเลยจ้ะ
เออแซ่บ
จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ เออ